สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะครับ Siam Channel จะมาประกาศตามหาเหรียญห้าบาทครับนะฮะเรายินดีรับซื้อในราคาเหรียญละ สามพัน บาทครับเราซื้อจริงนะครับเพราะฉะนั้นอยากรบกวนนะครับทุกท่านนะฮะโปรดฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ดีๆนะครับว่าเหรียญที่เรารับซื้อนั้นจุดไหนที่ทำให้มีราคาแพงนั่นเองครับก่อนที่จะดูข้อมูลของเหรียญที่เราประกาศตามหาและรับซื้อในคลิปนี้นะครับขออนุญาตบอกช่องทางติดต่อให้ก่อนครับ นี่เป็นช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสาม ไลน์ ไอ ดี นะครับติดต่อมาได้นะครับค่อยๆพิมพ์นะครับอย่ารีบนะครับเดี๋ยวจะพิมพ์ผิดนะครับในส่วนของ เอฟ ซี ที่กดติดตามช่องและก็แชร์คลิปให้เรานะครับสามารถติดต่อไปได้ที่นะครับสยาม เอฟ ซี นะครับ เอส ไอ เอ เอ็ม เอฟ ซี ครับพูดคุยสดและก็ตอบสดให้กับเพื่อนๆนะครับในส่วนของ ไลน์ แอดด้านล่างนั้นอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับและส่งภาพส่งคลิปวิดีโอเข้ามาประเมินราคาได้เลยนะครับเกิดของท่านนะฮะมีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีนะครับหรือตรงสเปคที่เราประกาศตามหาเราก็จะรับซื้อของเพื่อนๆทันทีนะครับจึงขอแนะนำเพื่อนๆทุกท่านนะครับโปรดฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายชัดเจนนะครับว่าแบบไหนที่เรารับซื้อนั่นเองครับถึงจะขายได้ง่ายขึ้นนะครับเรามาดูในส่วนของข้อมูลของเหรียญดังต่อไปนี้นะครับนาทีทองครับเรารับซื้อเหรียญละ สามพัน เป็นแบบไหนมาฟังกันครับ ทุกท่านครับนี่คือเหรียญที่เราจะประกาศตามหานะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพบเจอนะครับก็สามารถส่งมาขายได้เลยนะครับประกันราคาให้สภาพผ่านงานใช้ก็ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับไม่ผ่านงานใช้เราจะซื้อในราคา สามพัน นะครับดูจุดสำคัญให้ดีๆนะครับใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับรูปลักษณ์ของเหรียญห้าบาทนี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่ที่จะพูดถึงนะครับก็เนื่องจากว่านะครับอ่าพระพระพักตร์ของพระองค์ท่านนั้นจะมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญรุ่นเก่านั่นเองตั้งแต่ปีห้าหนึ่งลงไปนะครับก็จะเป็นขนาดเล็กนะฮะแล้วก็ปีห้าหนึ่งขึ้นมาก็จะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับให้ดูปัจจุบันมากที่สุดของในหลวงรัชกาลที่เก้าในขณะนั้นนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับเป็นเหรียญห้าบาทนะครับซึ่งฝั่งซ้ายจะเขียนข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็ฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับเหรียญปีอะไรที่เราประกาศตามหาจุดไหนที่ทำให้มีราคาเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับขออนุญาตพลิกเหรียญนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแบบบางนะครับเหรียญที่เราจะพูดถึงก็ประกาศตามหากับเพื่อนๆนะครับเนื่องจากว่านะครับเราไปพบข้อมูลตามกลุ่มนักสะสมว่ามีการพบเจอเหรียญในปีนี้มีลักษณะที่พิเศษนะครับเราจึงประกาศตามหาและก็รับซื้อกับเพื่อนๆเลยนะครับในขณะนี้นาทีทองนะครับมาดูข้อมูลของการรับซื้อครับว่าว่าทำไมเราถึงรับซื้อเหรียญนี้นะครับด้านหลังของเหรียญห้าบาทนั้นแน่นอนครับจะเป็นวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามครับจะมีข้อความว่าประเทศไทยพศด้านล่างบอกราคาคือห้าบาทครับเราจะมาประกาศตามหาปีพศนี้ครับคือพศสองพั พันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่นะครับ นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับที่เราจะประกาศตามหาและรับซื้อเหรียญละ สามพัน นะครับแต่เพื่อนๆต้องดูคลิปให้จบนะครับอย่าเลื่อนคลิปอย่าหยุดคลิปเด็ดขาดนะครับมาดูข้อมูลที่เราจะประกาศตามหาครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่นะครับทุกท่านครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่ขบวนการผลิตไม่น้อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าน่าเก็บสะสมนะครับก็เนื่องจากว่านะครับขบวนการผลิตของปี ห้าสาม นั้นนะครับอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสามพัน เหรียญครับตามข้อมูลนะฮะที่ได้รับนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย สองล้านเก้าแสนสามพัน เหรียญครับแต่นักสะสมนะครับมีการพูดคุยกันว่ามีการพบเจอเหรียญ นะครับลักษณะพิเศษนะครับในปี ห้าสาม นะครับในปี ห้าสาม นี้นะครับจำไว้นะครับจุดที่หนึ่งนะครับที่ท่านควรจำก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สองทำไม Siam Channel ประกาศรับซื้อแพงขนาดนี้นะครับประกันราคาขั้นต่ำ หนึ่งพัน นะฮะสูงสุด สามพัน บาทต่อเหรียญนะครับคือจะเป็นลักษณะที่แตกต่างจากเหรียญทั่วไปครับนะฮะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เท่านั้นนะครับราคานี้ที่เราจะซื้อนะครับท่านสังเกตดูเหรียญนี้ให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับเรารับซื้อ หนึ่งพัน บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับเพื่อนๆครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผลิตเยอะก็จริงนะครับแล้วก็มีอีกหลายเหรียญนะครับที่เราได้ซื้อมาจาก เอฟ ซี ทางบ้านนะครับอย่างเช่นเหรียญเหรียญนี้ครับเราจะยกมาเป็นตัวอย่างนะครับแทนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบบางเนี่ยเราก็รับซื้อนะครับขอให้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราตามหานะครับอย่าลืมนะครับเราประกาศตามหานะครับใครมีเอามาขายเลยนะครับซื้อจริงกับ Siam Channel นะครับติดต่อมาทาง ไอ ดี เลยนะครับนี่ครับขอให้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วเกิดขึ้นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่นักสะสมเขาพูดถึงกัน นะครับนี่ฮะขอให้เกิดขึ้นแบบนี้นะครับนี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เกิดขึ้นได้นะฮะสังเกตดูนะครับขอให้เป็นแบบนี้ครับนี่ฮะหมุนกลับมาแบบนี้ปรากฏว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั้นขวางไปฝั่งซ้ายมือแบบนี้ครับถ้าตรงขึ้นแบบนี้นั้นประกันราคา สามพัน บาทนะครับใครพบเจอนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับนี่คือเหรียญตัวอย่างนะครับเรามาประกาศตามหาลักษณะแบบนี้นะครับเป็นขวางแบบนี้นะฮะแต่ขอให้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับให้เกิดขึ้นกับเหรียญนี้นะครับเราจะรับซื้อทันทีนะครับมีหลายปีพศนะครับที่เราซื้อมาแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นจริงนะครับนี่ฮะอย่างปีนี้เราก็รับซื้อนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เกิดขึ้นได้ครับในส่วนของวัดเบญจมบพิตรเนี่ยนะครับขวางไปแบบนี้นะครับนี่เราก็รับซื้อนะฮะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เราก็รับซื้อนะครับถ้าเกิดขึ้นกับปี สี่ศูนย์สี่หก นั้นผมบอกไว้เลยว่าผมจะซื้อแพงสูงถึงนะครับสามอ่า สี่พัน ไปจนถึงหลักหมื่นเลยนะครับถ้าเป็นปี สี่สิบ นะฮะนี่ฮะถ้าขวางแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับแล้วเกิดขึ้นในปี สองพัน นะครับจำให้ดีนะครับถ้าขวางแบบนี้นะครับหรือตรงขึ้นทิศทางเดียวกันนะฮะในเหรียญห้าบาทในปัจจุบันที่ท่านได้พบเจอแล้วเกิดขึ้นกับปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสาม แบบนี้นะครับ นะฮะสองลักษณะนี้นะครับให้เหมือนลักษณะของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเรายินดีรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งเนี่ยนะฮะ สวยๆนะครับถ้าตรงขึ้นทางเดียวกันเลยพระเศียรตรงนะครับ สามพัน บาทต่อเหรียญนาทีทองครับใครพบเจอนะครับใครที่ครอบครองอยู่นะครับเนื่องจากว่ามีนะฮะนักสะสมนะครับมีการพูดคุยกันในกลุ่มว่ามีคนพบเจอนะฮะพระเศียรตรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเอามาขายเลยครับตอนนี้ Siam Channel ประกาศรับซื้อนาทีทองครับเหรียญละ สามพัน บาทสภาพสวยๆครับถ้าไม่ผ่านงานใช้นะครับถ้าผ่านงานใช้นะฮะเราการันตีขั้นต่ำนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะถ้าตรงนะฮะถ้าขวางแบบนี้ หนึ่งพัน นะฮะถ้าขวางแบบนี้ หนึ่งพัน นะฮะผ่านงานใช้นะครับเราประกันราคาให้นะครับใครพบเจอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระเศียรตรงพระเศียรขวางเราซื้อหมดครับนะฮะสามารถติดต่อมาได้อีกครั้งหนึ่งครับนี่คือ ไอ ดี ครับนะฮะสาม ไลน์ ไอ ดี นะครับอย่าลืมนะฮะตอบสดนะครับ ไอ ดี แรกนะฮะสยาม เอฟ ซี นะครับในส่วนของ ไลน์ แอดด้านล่างอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับแล้วติดต่อมาส่งคลิปมานะครับถ้าเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้ให้เพื่อนๆส่งคลิปแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งหน้าหลังมาเพื่อประเมินราคาเลยนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับครูบาอาจารย์นะฮะที่ให้เกียรติแชร์แชร์คลิปแล้วก็นะครับอ่านะฮะโพสต์อย่างสร้างสรรค์เพื่อเติมความรู้ให้กับเพื่อนๆนักสะสมนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ